สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมนะฮะก็อยู่กับร้าน Think of Sim นะครับผมก็มีสินค้าตัวใหม่นะครับเป็นของทาง SIMAGIC นะครับผมนะก็อยู่ในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็คือ Neo X นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะครับผมนะฮะว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไป อ้าว เป็นด้านด้านหลังกล่องเฉย โอเค อ่าครับพอหลังจากเอาออกมาจากกล่องนะครับก็จะอยู่ ประมาณนี้ มาลองดูข้างในกันเลย
โอเคครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะครับภายในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเจอคู่มือก่อนเลยนะครับก็เป็น เป็นคู่มือที่เอาไว้ติดตั้งทั้ง Paddle Shift แล้วก็ Quick Release นะครับถ้าเกิดจะเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ SIMAGIC นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทางเราจะมีสติกเกอร์ Think of Sim แถมไปให้ด้วยนะครับก็อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็น button นะครับก็คือเอาไว้แปะปุ่มนะครับว่าเราจะใช้เป็นฟังก์ชันอะไรบ้างแต่ละปุ่มนะครับก็สามารถ custom แปะได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัว hub กันดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา hub นะครับ หยิบเลยครับ อ่าครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตา hub นะครับผมนะฮะก็ รูปทรงสวยงามนะครับผมนะแล้วก็ดูจากคร่าวๆแล้วนะครับวัสดุน่าจะเป็นแบบเดียวกับ จี ที Neo นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูข้างในกล่องอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอ่า นี่นะครับเป็นฝาปิดพวงมาลัยนะครับผมก็คือเราใส่พวงมาลัยที่ขนาดเจ็ดสิบมิลนะครับแล้วเขาก็จะมีฝาปิดมาให้นะครับเป็นฝา cover อีกทีหนึ่งนะครับผมนะเพื่อความสวยงามนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับผมนะอีกนิดนึงนะฮะจะเป็นสาย Type C นะครับผมเอาไว้เชื่อมต่ออัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผมนะฮะก็สามารถอัปเฟิร์มแวร์ได้นะครับถ้าเกิดมีฟังก์ชันใหม่ๆออกมานะครับในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ SIMAGIC Neo X กันดีกว่านะครับผมว่ารายละเอียดข้างในเขาจะเป็นยังไงบ้างนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันบ้างนะครับกับเจ้า Neo X นะครับของทาง SIMAGIC นะครับผมนะฮะอย่างแรกที่เห็นนะครับผมนะเรื่องวัสดุนะครับก็จะเป็นคาร์บอนคอมโพสิตนะครับผมนะฮะทั้งตัวเลยนะครับผมข้อดีของเขานะครับจะไม่เห็นน็อตแล้วนะฮะน็อตด้านหน้านะครับน็อตจะไปอยู่ด้านหลังแทนหมดแล้วนะครับผมแต่ข้อเสียนะครับก็จะไม่มี paddle shift มาให้นะครับอันนี้จะต้องซื้อแยกนะครับผมต่อมานะครับเรื่องวัสดุปุ่มนะครับก็ ปุ่ม feeling ค่อนข้างดีนะครับจะเหมือนกับตัว จี ที Neo เลยนะครับผมนะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับแล้วก็จะมี knob มาให้นะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจะมี shift light ให้เหมือนกันนะครับรูปทรงคล้ายๆ จี ที Neo เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็จะมีจอยสติ๊กมาให้ทั้งหมดสองตัวนะครับสามารถเลื่อนเมนูเกมได้นะครับอ่า แล้วก็ด้านหน้านะครับจะเป็นที่ใส่พวงขนาด เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับผมนะก็สามารถใส่ได้เลยนะครับผมนะกับพวงยี่ห้ออื่นนะครับผมหรือจะเป็นพวงของทาง SIMAGIC โดยตรงก็ได้เช่นกันนะครับคราวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับผมด้านหลังของเขานะครับก็จะมี Quick Release นะครับขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับใส่กับ SIMAGIC ได้ทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนใส่ MacLink ได้นะครับก็เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูนะครับว่า MacLink หน้าตาเป็นไงนะครับ MacLink นะฮะทำหน้าที่ก็คือเอาไว้ใช้กับโปรแกรม Open Source อย่างเช่น SimHub นะครับก็คือเราสามารถ custom ไฟได้นะครับไม่ว่าเราจะเอาไฟตรงนี้เป็นอะไรกระพริบจังหวะไหนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าถามว่า SIMAGIC โปรแกรมของเขาทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าจะลูกเล่นจะน้อยกว่าของทาง SimHub นั่นเองนะครับผมคราวนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบ
ครับผม
Paddle Shift นะครับที่เราต้องใส่นะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ Paddle Shift นะครับว่าหน้าตาของ Paddle Shift เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัว Paddle Shift จากทาง SIMAGIC นะครับผม ขนาดกล่องก็จะประมาณนี้ครับ แต่ทีนี้เราลอง unbox กันเลย โอ้ย เปิดมา ก็จะเจอกับเมนูนะครับ มีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม จะเป็นคู่มือการติดตั้ง ครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Paddle Shift นะครับ ตัว Paddle Shift เนี่ยจะมีตัว สามแบบให้เลือกนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวแรก แล้วก็อีกอันก็จะเป็นแบบคาร์บอนนะครับ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบเล็กๆเหมือนของ อันนี้หนักนะ น่าจะเป็นอลลอย แล้วก็จะมีตัว แป้นคลัตช์ ครับ สามารถไป เลือกใส่กันได้นะครับ ว่าชอบแบบไหนกัน ต่อมาก็จะเป็นตัวในส่วนของ Paddle Shift นะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมี ตัวสายไม้เสียบต่อหลังตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องมือการติดตั้ง ก็ จะดูในเมนูก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูในใต้ transcription ก็ได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะแปะไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมี น็อตพร้อมเครื่องชุดเครื่องมือมาให้ด้วยครับผม อ่าครับทีนี้เราก็จะมาเทียบของทาง SIMAGIC นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จี ที Pro Hub เป็นตัวที่มี knob นะครับ มันต่างตรงไหนครับ
อย่างแรกเลยนะครับผมนะฮะถ้ามองเผินๆนะครับก็ขนาดนะครับเล็กลงกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขานะครับอย่างแรกเลยนะฮะก็คือเรื่องน้ำหนักนะครับตัวนี้จะหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับแล้วก็อันนี้จะหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ กรัมนะครับผมแล้วก็นะครับอย่างที่สองนะครับผมนะฮะตัว knob ของเขานะครับ ถ้าสังเกตนะครับตรงนี้เขาจะมีสี่จุดเหมือนกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับซึ่งทำไมผมถึงไม่นับตัวนี้นะครับมันจะมีรุ่น knob knob ไทยนะครับกับแฟตนะครับซึ่งตัวแฟตเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูนะครับตัวแฟตเนี่ยเขาจะไม่มี knob ตรงนี้นะครับก็
อ่าถ้าตัวมี knob เนี่ยต้องใช้กับตัวพวงมาลัยของทาง SIMAGIC เท่านั้น คือทาง SIMAGIC เขาจะเจาะรูมาให้นะครับ เพื่อให้เราใส่ได้
ใช่ครับ ครับแต่แต่ถ้าเป็นตัวแฟตนะครับก็จะสามารถใส่พวงยี่ห้ออื่นได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะไม่มี knob แล้วนะครับผมคราวนี้มาดูตัว Neo X บ้างนะครับตัววัสดุนะครับก็จะเป็น composite นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นคาร์บอนข้างหน้าเป็น front คาร์บอนนะครับข้างหลังเป็น ซี เอ็น ซี นะครับครับข้างหลังเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
เทียบพลิกตัวนู้น
อันนี้จะเป็นคาร์บอน composite ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นะฮะตัวฝั่งของ Neo X เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยน Quick Release ได้นะครับคือถ้าเกิดเราใช้นะครับพวงมาลัยยี่ห้ออื่นนะครับหรือ Direct Drive ยี่ห้ออื่นนะฮะเราสามารถเปลี่ยนใส่ได้นะครับอย่างเช่น Fanatec SimQ นะครับผมนะฮะสามารถเปลี่ยน Quick Release ใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่ง จี ที Pro นะครับเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเราจะใช้ได้แค่ของทาง SIMAGIC นะครับ MaxLink เนี่ยจะใช้ได้แค่กับ Neo X นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น จี ที Neo นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมด้านหลังเขาจะเหมือนกันเลยนะครับนี่ อ่า โอเค คราวนี้ปุ่มนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับก็คือ Neo X เนี่ยกับ จี ที Neo นะครับเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมแล้วก็ยัน knob นะครับ knob ก็จะเป็นแบบเดียวกันด้วยนะครับแต่ฝั่ง จี ที เนี่ยจะได้เยอะกว่าหน่อยนะครับแล้วก็นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีจอยสติ๊กให้เหมือนกันนะครับฝั่ง จี ที Pro นะครับมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นสติ๊กแบบใหญ่หน่อยนะครับ คราวนี้ ลูกเล่นไฟนะครับสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับผมสองตัวนี้นะครับลูกเล่นไฟเนี่ยเขาสามารถตั้งปุ่มได้เหมือนกันเลยนะครับเปลี่ยนสีได้ทุกปุ่มนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ shift light นะครับแต่งได้เหมือนกันนะครับทั้งคู่นะฮะอ่าและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับตรง knob เนี่ยของเขาเนี่ยเขาจะมีไฟวงแหวนนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับสิบสองจุดนะครับก็คือเราสามารถปรับแต่งได้นะครับแต่ตัว จี ที Pro นะครับจะไม่มีนะครับแต่ว่าเราสามารถเซตไฟเป็นสีได้อย่างเดียวนะครับผมนะฮะไม่สามารถเซตเป็น knob บิดเป็นไฟได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตัว จี ที Pro นะครับเขาจะให้มาพร้อม Paddle Shift นะครับผม ทั้ง Paddle Shift แล้วก็คลัตช์เลยนะครับ ส่วน Neo X นะครับก็จะไม่มีนะครับผมนะฮะแต่ราคาของเขาดีกว่านะครับโอเคครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกับเจ้า Neo X กันนะครับผมไปลุย ก็หลังจากที่เราได้ลองเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาคร่าวๆให้สำหรับเจ้า Neo X นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะได้ไปครอบครองนะครับผมไปคราวนี้ราคาตัว Neo X นะครับนะฮะแค่ตัวฮับอย่างเดียวนะครับจะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะไม่มี Paddle Shift มาให้นะครับ Paddle Shift เนี่ยต้องซื้อแยกนะครับราคาเปิดตัว Paddle Shift เนี่ยซิงเกิลจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมแล้วก็ตัว Double นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมนะแต่นะฮะ เรามีราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ซื้อในช่วงเดือนนี้นะครับผมก็ราคาโปรโมชั่นนะฮะ
ราคาโปรโมชั่นจากทางร้าน Think of Sim นะครับ ต้องสั่งผ่าน Line Official เท่านั้นนะครับ ตัวของ Neo X เนี่ยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม Single Paddle Shift นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ส่วน Double Paddle Shift นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคาโปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คือเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม
แล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับผมนะสำหรับใครที่ซื้อเจ้า Neo X ไปใช้นะครับก็อย่างแรกนะครับเราสามารถซื้อพวงยี่ห้ออื่นใส่ได้นะครับหรือนะครับถ้าไม่อยากหานะครับสามารถสั่งพวงนะครับ Official ของ SIMAGIC ได้เลยนะครับก็ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ่านทาง Think of Sim ได้เลยนะครับผมนะฮะ จบไปแล้วนะครับผมนะกับการรีวิว SIMAGIC Neo X นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง Think of Sim ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจตัว Neo X นะครับหรือสินค้า SIMAGIC หรืออย่างอื่นนะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง Think of Sim นะครับแล้วก็ข้อมูลช่องทางการติดต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างให้ละกันนะครับผมนะครั้งหน้าจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะฮะก็ไว้เจอกันนะครับผมนะสวัสดีครับ